ครับสวัสดีครับ พี่หมีครับผมได้ข่าวว่าพี่หมีได้ทดลองใช้ทรานฟอร์มเนี่ยอยากจะให้พี่หมีเล่าเรื่องราวนิดนึงว่าใช้กับพืชอะไรบ้างครับ
ทรานฟอร์มตัวเนี้ยผมให้เอาไปให้อาผมใช้ที่ระยองที่แกลงนะครับส่วนแกจะปลูกพวกมังคุดทุเรียนอะไรพวกนี้ เมื่อก่อนนะทุเรียนของแก มันจะมียืนต้นตายคือต้นมันไม่สมบูรณ์แกใส่แต่ปุ๋ยคอก แล้วแกไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเพิ่มเติมเลย
อืม
ต้นมันจะยืนต้นตายอยู่ประมาณสัก10ต้นผมก็เลยลองบอกว่า เดี๋ยวผมลองเอาปุ๋ยตัวเนี้ยไปลองใช้ดูไหม
คือตัว
ตัวสูตรหนึ่งก่อนเลยใช่ผมไปลองให้แกลองดูว่า
อ๋อครับ
เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมขอลองฉีดสัก2 ถึง 3รอบ ผลปรากฏว่าพอลองฉีดไปปุ๊บจากต้นที่มันยืนต้นตายเกือบตาย ใบมันเริ่มผลิออก
อืม
ต้นมันเริ่มสมบูรณ์ขึ้น พอใช้ไปได้สักระยะหนึ่งพอมาถึงหน้าที่ว่าทุเรียนมันจะออกดอก ต้นที่ว่ามันโทรมต้นเนี้ย <coughs> มันก็จะมีดอกออกแล้ว
อืม
เริ่มมีผลผลิตออกให้ ส่วนมังคุดปุ๊บเมื่อก่อนเราใช้ ปุ๋ยคอกใช่ไหมครับ
ครับ
มังคุดออกมาลูกมันจะไม่ใหญ่มากรอบแรก
อืม
พอใช้พวกเนี้ยไปสักพักหนึ่ง ทรานฟอร์มเนี่ย ไปสักระยะหนึ่ง ลูกที่ออกมาผลผลิตเริ่มออกมาลูกเริ่มโตเริ่มใหญ่ขึ้น
อืม
ผลผลิตเริ่มเยอะขึ้นครับ
แล้วผมถามนิดนึงว่าอย่าง มังคุดเนี่ยครับเอามังคุดก่อนเนาะว่า
อืม
ก่อนหน้าที่เรายังไม่เคยมาเจอเจ้าทรานฟอร์มเลยเนี่ยครับ
อือฮึ
ปกติแล้วเนี่ยผลผลิตต่อปีเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
ต่อปีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดผมจะขายได้ประมาณสัก10 ตันต่อปี
อืม10 ตันเนาะ
ใช่ครับพอเริ่มใช้ปุ๋ยทรานฟอร์มเนี่ยจาก10เริ่มเป็น20เริ่มจะค่อยๆทยอย
ครับ
up ขึ้น up ขึ้น10 20 30ค่อยๆเพิ่มขึ้นครับผลผลิตอ่า
โอ้โหนี่ก็เรียกว่าเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะครับ
ใช่ครับค่อยๆ up เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวแล้วก็ ต้นน่ะดูสมบูรณ์ขึ้น
อืม
อืม
ครับแล้วผลผลิตของทุเรียนนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ทุเรียนน่ะเมื่อก่อน เขาจะอยู่ได้ประมาณสัก5 ตันต่อปี
5 ตันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ 5 ตันต่อปีพอเริ่มใช้ปุ๋ยทรานฟอร์มเนี่ย
อืม
มันก็จะเริ่มขึ้นมาเป็น8 ตัน9 ตัน10 ตันต่อปี
โอ้โห
มันค่อยๆขยับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ครับ
ครับผม
แล้วได้ข่าวว่าตอนนี้ทุเรียนไม่ได้ออกแค่รอบเดียวต่อปีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับจากเมื่อก่อนน่ะทุเรียนน่ะโดยปกติทั่วไปอ่ะ ปีหนึ่งมันจะออกได้ครั้งหนึ่ง
ครับ
ที่เราจะได้กินก็คือช่วงเมษาพฤษภาพวกเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
อะอันนั้นคือรอบปกติรอบแรกของมันมันออกไปแล้วรอบหนึ่ง
อืม
เสร็จแล้วปุ๊บช่วงเดือนสิงหาเนี่ยมันออกดอกอีกรอบหนึ่งแล้วเพิ่งเก็บผลผลิตไปช่วง
ธันวา
ธันวามกราเนี่ยเพิ่งเก็บผลผลิตืไปอีกรอบหนึ่งเท่ากับว่าตอนเนี้ย
อ ม
ทุเรียนเราออกผลผลิตได้2รอบต่อปี
สองรอบต่อปีโอ้โห
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็เท่ากับว่าอันนี้ก็จะตรง concept ของเรานะครับเรียกว่าลดต้นทุน
เพิ่มผลผลิตใช่
ที่ เพิ่มผลผลิตของเราเลยเนาะ
ครับ
ครับผม